นี่นะน้องมะลิท้องโตมากแล้วนะฮะ ท้องโตมากแล้ว หัวนมตั้งแล้วนมตั้งเต้าแล้ว มาลุ้นกันว่าจะมีน้องกี่ตัว นะฮะอันนี้นอนนอนทั้งวันนะฮะ กินแล้วก็นอนดูหัวนมตั้งเลย นี่นะฮะน้องมะลิ จะเดือนแล้วเนี่ยท้องได้จะเดือนละ ตั้งครรภ์ได้จะหนึ่งเดือนแล้วฮะ ผสมกับถุงเงิน รอดูว่า จะมีน้องกี่ตัว แต่เท่าที่ดูท้องนะสี่เนี่ยมีแน่ฮะ นะฮะจะได้ ห้าเหมือน พี่น้องถุงเงินไหมนะครับ ต้องรอดูว่าจะได้ ห้าตัว หกตัวไหมเพราะพี่ถุงเงินมีพี่น้องหกตัวนะครับ มะลิ มีพี่น้องห้าตัว นะครับ ต้องรอดูว่าจะได้กี่ตัวเนาะ น้องมะลิ